สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับอีก สอง คอมเมนต์นะครับ พี่ลอง Sony เอ เจ็ดห้า vs เอ เจ็ด ซี Mark ทู หน่อยครับ เพราะเห็นหลายอย่างคล้ายกัน เช่น ความละเอียด เอ ไอ และอื่นๆครับ แล้วก็อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ พี่ครับผมขอ เอ เจ็ดห้า กับ เอ เจ็ด ซี Mark ทู ผมลังเลมากครับ ราคามือหนึ่งก็ไม่ถึงแสนทั้งคู่ครับ ซึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับตอนที่พี่ได้จับตัว เอ เจ็ด ซี ตัวแรกนะครับ ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็พี่เคยพูดว่า เอ เจ็ด ซี กับ เอ เจ็ด Mark ทรี นะครับ มันเหมือนเป็นกล้องแบบซีรีส์เดียวกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็หลายคนเขาก็พูดนะว่า เอ เจ็ด Mark ทรี นะครับกับ เอ เจ็ด ซี เนี่ยก็คือแบบสเปคเหมือนกันเลย แตกต่างกันแค่ตัวหนึ่งเป็น เอส แอล อาร์ Style นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Rangefinder Style นะครับ ซึ่งพอมาดู สอง ตัวนี้นะครับ เอ เจ็ดห้า เนี่ยกับ เอ เจ็ด ซี Mark ทู นี่ก็พี่ว่าน่าจะมาในทำนองที่แบบคล้ายๆกันอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าอย่างที่คอมเมนต์บอกว่ามีหลาย ๆ อย่างที่คล้ายๆกันนะ แต่สิ่งที่ต่างก็คือตัว เอ เจ็ดห้า เนี่ยเปิดตัวทีหลัง เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะครับ ซึ่งถ้าตัว เอ เจ็ด ซี ตัวแรกนะครับกับตัว เอ เจ็ด Mark ทรี เนี่ยเหมือน เอ เจ็ด ซี เนี่ยคือเหมือนถูกแปลงร่างมาจาก เอ เจ็ด Mark ทรี ซึ่งถ้ามองคร่าวๆนะก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสเปคหลาย ๆ อย่างมันคล้าย ๆ กันนะอะไรเงี้ย ซึ่งความแตกต่างที่พี่ list ออกมานะหลัก ๆ นี่มีอยู่ประมาณ สิบ อย่างนะที่ตัว เอ เจ็ดห้า แตกต่างจากตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู และเป็นความแตกต่างที่แบบที่เป็นสเปคที่เหนือกว่า เอ เจ็ด ซี Mark ทู ด้วยนะครับ นอกจากราคานะ ซึ่งบอกว่าราคาไม่ถึงแสนทั้งคู่เนี่ยราคาของตัว เอ เจ็ดห้า นะเพิ่งเปิดตัวไปตัว body นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับส่วนตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู ราคาณวันนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับจาก เจ็ดหมื่นห้าพัน ตอนนี้เท่าที่เช็คได้ก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ต่างกันอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ก็เยอะอยู่นะ ซื้อตัวนี้ในตัวหนึ่ง ZV-E สิบ นะครับอ่ะลองมาดูว่า สิบ อย่างที่พี่ list ออกมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของเซนเซอร์นะครับ ถึงแม้ว่าทั้งคู่นะครับมี resolution ที่เท่ากันนะครับที่ สามสิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แต่ของ เอ เจ็ดห้า เนี่ยตัวเซนเซอร์จะเป็นแบบ stack นะครับ ซึ่งของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะตัวเซนเซอร์นะจะเป็น บี เอส ไอ ซีมอส นะครับ ซึ่งตัว stack เนี่ยก็จะมีความเร็วที่เร็วกว่านะครับ แล้วก็มีความสามารถในการจัดการในเรื่องของ rolling shutter ได้ดีกว่านะครับ และอย่างถัดมาคือในเรื่องของจอนะครับ จอนี่ชัดเจนมากเลย เพราะว่าตัว เอ เจ็ดห้า เนี่ยจอเป็นแบบสี่ทิศทางนะครับ นอกจากสี่ทิศทางแล้วนะครับ จอของเขานะครับยังเป็นจอที่มีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ อยู่ที่ สามจุดสอง นิ้วนะครับ แล้วก็มีความละเอียดที่มากกว่าด้วยนะครับ อยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า ล้าน dot นะครับ ซึ่งของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยจะเป็นจอแบบ Vari Angle ธรรมดานะครับ มีขนาด สาม นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ล้าน dot นะครับ อันเนี้ยก็เป็นความแตกต่างเป็นสเปคที่เหนือกว่าของ เอ เจ็ดห้า นะครับ ถัดมาจากจอก็คงเป็นในเรื่องของช่องมองภาพนะครับทั้งคู่มีช่องมองภาพเหมือนกัน แต่อยู่คนละตำแหน่งนะครับเพราะว่าตัว เอ เจ็ดห้า เนี่ยเป็น เอส แอล อาร์ Style นะครับช่องมองภาพจะอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกะโหลกนะครับแล้วก็ช่องมองภาพของ เอ เจ็ดห้า เนี่ยจะมีความละเอียดที่สูงกว่านะครับความละเอียดอยู่ที่ สามจุดหกเก้า ล้านนะครับซึ่งของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยจอเขาจะอยู่ทางด้านข้างนะครับเป็นแบบ Style Range Finder นะครับแล้วก็ความละเอียดของจอเนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับความละเอียดอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้านนะครับ แล้วก็ถัดมาคือในเรื่องของความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ถ้าในชัตเตอร์ mechanic เนี่ยทั้งคู่ทำได้เท่ากันนะครับที่ สิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ แต่ในชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ของตัว เอ เจ็ดห้า เนี่ยจะมีความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่องได้เร็วกว่านะครับอยู่ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงระบบถ่ายภาพแบบ pre-shooting ด้วยนะครับ ก็ถัดมาคือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับทั้งคู่เนี่ยเป็นกล้องที่มีแบตเตอรี่ที่มี capacity ก็ค่อนข้างสูงทั้งคู่นะครับแต่ของ เอ เจ็ดห้า เนี่ยก็จะมี capacity ที่สูงกว่านะครับต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้ หกร้อยสามสิบ ภาพนะครับของ เอ เจ็ด ซี Mark ทู เนี่ยต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนนะครับสามารถถ่ายภาพได้ ห้าร้อยสี่สิบ ภาพนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะก็ยังมีในเรื่องของตัว Zero Blackout นะครับ Full เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ช่องเสียบการ์ด สอง ช่องนะครับ ซึ่งในตัว เอ เจ็ด ซี เนี่ยยังไม่มีนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับ ซึ่งของ เอ เจ็ดห้า เนี่ยเป็นสไตล์ เอส แอล อาร์ นะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าความเป็น เอส แอล อาร์ เนี่ยก็จะให้ความเป็นทางการสำหรับการแบบถ้าเราเอาไปรับงานเป็นแบบงานถ่ายเป็นช่างภาพอาชีพอะไรเงี้ยความเป็น ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยยังไงก็ดูมีภาษีที่ดูเป็นมืออาชีพมากกว่ากล้องที่เป็น Range Finder นะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของคุณภาพนะคุณภาพอาจจะไม่ได้ต่างกันนะแต่การถูกมองนะครับรูปลักษณ์รูปร่างอะไรเงี้ยการเป็น เอส แอล อาร์ Style เนี่ยก็จะถูกมองว่าเป็นงานที่แบบเป็นทางการมากกว่านะครับส่วน เอ เจ็ด ซี Mark ทู ก็จะเป็นแบบง่ายๆ สบายๆ แบบสไตล์ casual นะครับแต่ก็เป็นกล้องที่ได้คุณภาพแบบที่มืออาชีพต้องการอ่ะก็อันเนี้ยแค่รูปร่างรูปลักษณ์นะครับแต่ถ้าคุณภาพอาจจะไม่ได้ต่างกัน ซึ่งรวมถึงในเรื่องของการจับถือด้วย ซึ่งของ เอ เจ็ดห้า เนี่ยก็จะมี grip ที่ใหญ่กว่าหนากว่านะครับ ความกระชับมือความเข้ามือเนี่ยก็จะเข้ามือมากกว่านะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัว เอ เจ็ด ซี ตัวแรกนะ พี่ว่าตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู นี่ก็ทำออกมาได้ดีแล้วในเรื่องของ grip ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ความกระชับมือความเข้ามือเนี่ยพี่ว่าตัว เอ เจ็ด ซี Mark ทู นี่ก็โอเคนะ แค่สู้ เอ เจ็ดห้า ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนที่เหลืออย่างอื่นก็อย่างที่คอมเมนต์บอกมาก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่แบบมีเหมือนกันนะครับถ้าหากใครเห็นข้อแตกต่าง หรืออะไรที่แบบพี่ตกหล่นไปลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างเพิ่มเติมจากนี้นะครับอ่ะโอเค คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เรื่อยนะครับแล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ